มื้อนี้พาเฮ็ดลูกชิ้นค่ะพี่น้องลูกชิ้นหมูยายสายซื้อมา1 กิโลค่ะ ได้เตรียมตั้งแต่เมื่อวานเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาตีเพื่อสุดท้ายให้ลมมันออกไล่ลมออกเนาะมาตบมาอย่างมันอันคั่นอีกประมาณ5 นาทีหลังจากนั้นสายก็สิปั้นเป็นลูกไปเบิ่งกันนะจ๊ะ ยายสายกำลังเตรียมค่ะพี่น้อง เตรียมจะเฮ็ดลูกชิ้นเนาะยายสายจะเอาน้ำมันนวด ให้มันเนียนยายสายก็สิเห็นบ่เอาน้ำมันใส่ ตรงนี้จังน้อยตรงมือยายสายเนาะ เพื่อให้ ลูกชิ้นมันนวลพี่น้องเห็นบ่ยายสายก็สิ เอาใส่จังน้อยยายสายก็สิปั้นแล้วพี่น้อง น้ำนิ่งแล้วค่ะร้อนแล้วก็นิ่งแล้วเนาะ ยายสายก็ เฮ็ดมีเอาน้ำค่ะพี่น้อง น้ำจุ่มเด้อจุ่มใส่ซ้อนมันก็สิยายสายกันเลยเด้อ ยายสายบ่เฮ็ดลูกใหญ่ค่ะพี่น้องเพราะว่ายายสายเอาเป็นคือของลูกเนาะลูกชอบ เพิ่นจะชอบ บ่ลูกใหญ่ค่ะเอาลูกน้อยๆเอาพอเอาซ้อนของเด็กน้อยเห็นบ่ บ่แม่นซ้อนของอัน บ่แม่นซ้อนของอันผู้ใหญ่เด้พี่น้องเอ้ยบ่ใช่บ่แม่นซ้อนที่กินข้าวของเด็กน้อยของเด็กน้อยสำหรับ รุ่นเกิดใหม่เนาะพี่น้องเนาะเห็นบ่ยายสายเฮ็ดไปเรื่อยๆเห็นบ่ เฮ็ดน้อยๆ ยายสายบ่ได้เอา ให้มันนิ่งค่ะ ถ้ามันติดก็เอา ช้อนไปใส่ไปจุ่มน้ำพี่น้อง เห็นบ่ยายสายเฮ็ด เตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะค่ะ สูตรก็ไปค้นเอาอยู่ในอันหยังก็ YouTube เนาะ เบิ่งว่าสูตรผู้ใดเฮ็ดได้เฮ็ดงามจังซี้นะยายสายเฮ็ดมาเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าบางทีก็ดีบางทีก็บ่ดี เพราะว่าอัน เฮาอันนั้น เฮาเอาลมมันออกบ่ได้นะพี่น้องมันยังมีลมเป็นหยังก็ฟาวๆเนาะ ยายสายก็เลยเห็นบ่ ง่ายๆ ให้ลูกชิ้นมันนิ่ง เฮ็ดยายสายก็สิแช่ช่องฟรีซไว้ค่ะพี่น้องยามเฮ็ดกินยายสายมักกินเนาะอยู่บ้านเฮานั่นไปซื้อกินฮะมีกะหล่ำยายสายก็มีกะหล่ำกะหล่ำปี เอามากินเฮ็ดน้ำจิ้มเองค่ะ กินดูค่ะเฮ็ดดูบางทีก็เฮ็ดถูกใจบ้างบ่ถูกใจบ้างยายสายลองสูตรนี้เบิ่ง เห็นบ่ มันจะเป็นยังไงยายสายก็เฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะ โลหนึ่งเนาะ 1 กิโลนะ เบิ่งหน้าตามันเนี่ยพี่น้องยายสายเฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่ามีเวลาว่างลูกชายไปอยู่กับพ่อเขาเจ้า เพราะว่ายายสายมันมักกินบางทีไปร้านเอเชียเนาะไปซื้อมัน250กรัมก็เกือบ3ยูโรแล้วค่ะ แต่ว่าแซ่บมันเด้งดึงนะยายสายมักมันเด้งดึงเฮ็ดเองมันฟ้าวๆเมื่อก่อนไปกินร้านไทยอิมบิดงานวันเกิดก็ <coughs> มันยังฟาวค่ะ มีลมอยู่ข้างในมันบ่ได้ใน standard ของแต่ละคนก็บ่คือกันนะความชอบเนาะยายสายเพิ่นมักที่แบบแน่นๆเด้งๆจังซี้นะยายสายก็ค้นหาสูตรมาเรื่อยๆเบิ่งเด้อสูตรนี้มันจะเป็นจั่งใดเห็นบ่ยายสายก็เฮ็ดไปเรื่อยๆค่ะ ใส่น้ำเห็นบ่น้ำเดี๋ยวยายสายให้เบิ่งเห็นว่ามันก็โอ้มันสิลอยขึ้นมาเห็นไหมพี่น้องน้ำนิ่งมันสุกแล้วมันก็สิลอยขึ้นมา มันจะบ่แตกนะโอ้ยยายสายผีบ้า <laughs> เอาไปใส่บนเสยเฮ้ยหลงๆลืมๆพี่น้องเฮ็ดลูกชิ้นไปซื้อหมูมาเมื่อวานค่ะ ซื้อมาแล้วก็มาเตรียม ดีกว่าเฮ็ดอย่างอื่น <laughs> ไปซื้อก็แพงนะ ไปซื้อ2โล250กรัมเนาะ มันอัดแน่นมาอัดอันบ่มีลมนะพี่น้อง ใส่ช่องฟิตแข็งมาจากต่างประเทศมาจากประเทศจีน คนประเทศจีนเฮ็ดนะพี่น้อง ของอยู่ร้านเอเชียน่ะของประเทศไทยแทบจะบ่มีเลยค่ะ อยากอุดหนุนคนไทยก็บ่ได้อุดหนุน เพราะว่าบ่เข้าใจคือกันค่ะ อีตนคนไทยเนาะของอยู่นี่ถ้ามีของคนไทยอีหลีของคนไทยส่งออกแพงกว่าของร้านเอของคนจีนของคนเวียดนามเขาก๊อปมาเนี่ยพี่น้องเข้าคือกัน เขาพันธุ์ดีกับเจ้าเนาะเพิ่นน่ะอึ๊บว่าจะใส่เริ่มมันบ่เป็นกลมๆอย่างนี้ยายใส่อันสุดท้ายยายใส่เครื่องปั่นเค้กนะคะพี่น้อง เพราะว่าอันตรงนี้แค่ตีลมออกซื่อๆเนาะอันสุดท้ายเนาะระบบสุดท้ายเห็นบ่ยายใส่กันบีบอยู่นี่แหละพี่น้อง อยู่ต่างประเทศค่ะ ต้องเฮ็ดเองค่ะ ถ้างั้นบ่ได้กิน แต่ก่อนยายสายสิเฮ็ดกับข้าวเป็นบ่ <laughs> มาอยู่นี่มันเป็นไฟบังคับ มันบ่มีซื้อกินคือบ้านเฮาที่ตามตลาด ไปตลาดใส่ถุง แต่ก่อน 20 30 เนาะ ถุงหนึ่งแกงซุปแกงหยังเนาะ ลูกชิ้นก็มีทอดให้เฮาเรียบร้อยแล้ว อยู่นี่บ่มีค่ะ มันเป็นไฟบังคับ สามีบอกถาม คุณก็เฮ็ดกับข้าวเก่ง เออ อย่าว่าเอาเด้อ ยายสายบอก ตอนนี้น้อยเนี่ยฉันมีเอื้อยสองคน เอื้อยมีแม่เนาะ แม่ก็เฮ็ดกับข้าว หลังจากเอื้อยใหญ่ก็เอื้อยก็เฮ็ดจั่งซี้นะ เฮาก็เป็นคนกินอย่างเดียว ส่วนนั้นฉันเล่นอย่างเดียวนะ เพราะว่าเป็นคนบ่รู้ภาษีภาษานะพี่น้องเนาะ บ่ได้คิดว่าเจ้าของจะต้องมาเฮ็ด แต่ว่าก็เฮ็ดแล้วก็แซ่บอย่างที่เจ้าของเฮ็ด เพราะว่าอาจจะมีพรสวรรค์จากพี่น้องจากแม่บ้างหรือจั่งใด มักเฮ็ดค่ะ แล้วก็เฮ็ดแล้วได้กินอย่างที่เฮาแซ่บไง เป็นคนเลือกกิน คนกินยากค่ะพี่น้อง ถ้าอาหารฝรั่งเนี่ย ถ้าบ่ชอบก็บ่กินเลยอะ เว้าไปนะพี่น้องเนาะ เว้าไป <laughs> แล้วค่อยไปเบิ่งตอนสุดท้ายเด้อ ยายสายจะผ่าให้เบิ่งมันจะเป็นจั่งใด มันจะฟาวหรือมันจะลองผิดลองถูกไปค่ะ เนาะ เริ่มแล้วพี่น้อง เริ่มน้ำนิ่ง อึ๊บ <laughs> มันจะเป็นลูก มันเป็นกลมๆ ยายสายเอาเสื้อขึ้นก่อนเดี๋ยว มาพี่น้อง ยายสายเวลาเฮ็ดมาม่าเนาะ ซื้อมาเป็นลังไง สามีชอบกินมาม่ารสไก่นะพี่น้อง ซื้อมาเป็นลังอะ เป็นหลังจากกินก็ ยายสายถ้ามีลูกชิ้นก็มาต้มใส่จั่งซี้นะ มีผักมีหยัง บ่กินมาม่าซื่อๆ ได้อยู่นี่นะ <laughs> แล้วค่อยไปเบิ่งกันทีหลังค่ะพี่น้อง อุ๊บ แล้วละค่ะ 1 กิโลค่ะ เห็นไหมพี่น้อง ยายสายก็รอน้ำเดือดเนาะ ต้มไปอีกประมาณ ให้มันความร้อน ให้ข้างในมันสุกค่ะ ยายสายก็จะต้มไปประมาณ 10 ถึง 15 นาทีเนาะ หลังจากนั้นค่อยเอาไปนอกน้ำเย็น แล้วก็บ่ได้แช่โดนค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวรสชาติมันจะจืด ยายสายก็จะแพ็คใส่ตู้เย็นเนาะ แล้วก็ เอาไว้กินเนาะ แพ็คแต่ละครั้งก็ออกมาจากช่องฟรีซจั่งซี้นะ บ่เอามารวมกันหลายๆ แล้วค่อยเอามาออกมาแล้วเข้าใหม่จั่งซี้เนาะ แล้วค่อยไปเบิ่งกันเนาะ ยายสายเห็นบ่ เอามาเบิ่ง อันนี้เอามาน็อกกับน้ำเย็นนะคะพี่น้อง เห็นบ่ ยายสาย อันนี้เย็นเนาะ เนาะ อันนี้แหละยายสายเฮ็ดไว้กินค่ะพี่น้อง ยายสายถ่ามันสะเด็ดน้ำนะพี่น้องเนาะ ค่อยแพ็ค เห็นบ่ ลูกชิ้น นิ่ง ดึงๆ ยืดหยุ่นค่ะ เห็นบ่ กลม กลมบ้างบ่กลมบ้าง เฮ็ดกินเองเนาะ บ่ได้ซีเรียสพี่น้อง ยายสายจะ เบิ่งเด้อ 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 สีอิหยังก็ เดี๋ยวยายสายจะนั่นให้เบิ่งพี่น้อง เห็นบ่ แน่น เห็นบ่ ยายสายเปิดไฟก่อน เห็นบ่พี่น้อง ทอดลูกชิ้นค่ะ มีกะหล่ำ มีแล้วก็น้ำจิ้มยายสายเฮ็ดเองเนาะ น้ำจิ้มพริก พริกขั่วค่ะพี่น้อง มีน้ำตาลปี๊บ มีรากผักชี มีกระเทียม มีกระเทียม น้ำกระเทียมดองนะ แล้วก็น้ำปลา และซอสจักหน่อย แล้วก็แค่นั้นแหละค่ะ ยายสายบ่เฮ็ดเรื่องมาก กินผู้เดียวแซ่บๆ มึงเด้อ ทอด พอให้หายคิดฮอดบ้านเฮาค่ะพี่น้อง <laughs> บ้านเฮามีหลายหลายระดับเนาะ หลายหลายลูกชิ้นหลายแบบเนาะ ยายสายแบบมักกินแบบเด้งๆ แซ่บๆ นะสินะ แต่ว่าพยายามเฮ็ดค่ะ ให้มันได้ แต่ว่าก็โอเคนะ ในจุดหนึ่งของยายสายเฮ็ดมา เห็นไหมพี่น้อง เอามาฝากกัน น้ำลายไหล กินกันเด้อ